เพียงก้า
ฮะ
วันเนี้ยน้องอ่ะพาเพียงก้ามาที่คาเฟ่อ่ะ
คาเฟ่แมวหรือเปล่า
คาเฟ่แมวหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคาเฟ่ที่เนี่ยมีของอร่อยเยอะมากๆเลยนะ
โอ้นกฮูก
ไหนอ่ะ
นั่นไงอยู่บนดัง
อ๋อเห็นแล้วนี่ไงนกฮูก โอเคนั้นน้องว่าเดี๋ยวเราเข้าไปในคาเฟ่กันเลยดีกว่า
อืม อืมเอาละผมขอกาแฟ สวัสดีครับคุณรับอะไรดีครับ
เพียงก้า
หืม
เราจะกินอะไรกันดีอะวันเนี้ย
เอาพี่เอาพายแล้วกันพายแอปเปิล
เอาพายใช่ไหมครับเอาพายแบบไหนครับอันนี้จะเป็นแบบว่าแบบเต็มชิ้นครับมันจะเป็นไส้แบบที่หั่นเลยนะครับ
ครับ เอาแบบหั่นก่อนแล้วกันพายแอปเปิลครับ
เอาแบบหั่นใช่ไหมครับ ได้ครับเออแล้วจะรับอะไรอีกไหมครับ
ขอเป็นขนมปัง
งั้นขอกาแฟละกันโอเคครับ
อืม
เอาขนมปังแบบไหนครับมีขนมปังยาวครัวซองแล้วก็
เอาเป็น ขนมปังสีน้ำตาลนั่นแล้วกันครับ
สีน้ำตาลมีตั้งสองอันครับ
เอาสีน้ำตาลชิ้นเล็กครับ
โอเค
ชิ้นใหญ่ดูธรรมดา
เอา ชิ้นเล็กใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็พายด้วย
เอาพายแบบหั่นเอากี่ชิ้นครับอันนี้
เอาสองเออเอาสามชิ้นครับ
รู้สึกว่าต้องใช้ สามจานเพราะว่า
ต้อง
จานเดียวน่าจะไม่พอนะครับ อันนี้ขอเสิร์ฟล่วงหน้านะครับ
เอาสอง
ไม่ทราบว่าจะนั่งตรงไหนดีครับ
เอาสองชิ้นก็พอครับ นั่ง ตรงโต๊ะนี้แหละโต๊ะที่อยู่หน้าเรานี่แหละ
อันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
น้องจะนั่งตรงนี้ใครใครไม่รู้กินไปก่อนแล้ว น้องกินไม่ได้
อืม นั่นของลูกค้าที่จองไว้นะครับ
ยำยำยำอร่อยจังเลย
เดี๋ยวผมให้ทำใหม่ก็ได้แต่คุณต้องจ่ายตังค์นะครับ
โอเค อันนี้ ชีสเค้กสตรอเบอรี่ชีสเค้ก โอเคครับนั้นผมขออนุญาตเสิร์ฟเลยครับ เอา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  เอาเข้าไปกันใหญ่ละ นี่ครับ สองชิ้นครับ
คุณทำอะไรอะครับ
ผม กำลังเสิร์ฟนะครับอันนี้ครับ
อ๋อจานมันติดมือ
แล้วก็ นี้เป็นกาแฟครับ เอา โอเคครับนี่กาแฟครับ จะรับอะไรอีกดีครับ
อืมเอ้ยแล้วไหนพายผมอะ
โอเค เอาเป็นแบบหั่นใช่ไหมครับ
ครับพายแอปเปิล
พายแอปเปิลแบบหั่นนะครับ
ไม่ก็พายสตรอเบอรี่ก็ได้
มันไม่มีพายสตรอเบอรี่ครับ อันนี้มันรสชาติเดียวกันครับอันนี้พายแอปเปิลครับ
พายแอปเปิลปกติด้านในมันจะเป็นสี สีเหมือนเนื้อแอปเปิลไม่ใช่เหรอครับ
โอเคครับได้แล้วครับผมมาเสิร์ฟแล้วครับ นี่ครับ ไม่เอาเอิ่มน้ำอะไรหน่อยหรอครับ
เอากาแฟครับ
เอากาแฟเดียวครับ
ในตู้เย็นมีอะไรบ้างครับ
นี่ประมาณนี้ครับ
อ่างั้นเอาฟักทองครับ
เอาฟักทอง
เออล้อเล่นครับ
กาแฟใช่ไหมครับเดี๋ยว
ครับกาแฟเหมือนกัน
เอาอันนี้ครับ
แก้วสีน้ำเงินครับ
แล้วคุณอย่าเรื่องมากสิก็มันก็เหมือนกันแหละครับ
<laughs>
จะบอกว่าร้านเรานะครับ มีเมเอา จะบอกว่าร้านเรานะครับ มีเมนูพิเศษนะครับ เป็นเมนูที่ลูกค้าชอบมากเลย
อะ อะไรครับ
เป็นเอ่มนมสดสตรอเบอรี่ชีสเค้กครับ
ฮะมีด้วยเหรอครับ
นี่ครับ
งั้นลองมาที่หนึ่งครับ
ได้ครับได้ครับ นะครับจะต้องใช้ นมนะครับ แล้วก็ ทีนี้นะครับ ขอแก้วหน่อยครับ เอาทีไปเลย อ๋อ ต้องใช้นมตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นครับ
แล้วสตรอเบอรี่อะครับ
สตรอเบอรี่เหรอครับ เดี๋ยวผมกลับไปเอาสตรอเบอรี่กันนะครับ
ฮะ
คือที่ร้านเราสตรอเบอรี่ค่อนข้างเอ่อหมดครับ เดี๋ยวผมก็ไปซื้อนะครับ
ไม่ใช่คน ไม่ใช่คนข้างมันหมดต่างหาก
เออครับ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 งั้นผมก็ไปซื้อนะครับ ไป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 ซื้อสตรอเบอรี่ โอเคครับผมกลับมาแล้วครับ
ก็ไหนอะวัตถุดิบ
วัตถุดิบครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวสตรอเบอรี่ชีสเค้กครับ
ทำให้ดูหน่อยครับต้องใช้อะไรบ้างครับ
อันนี้นะครับผมทำเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนการทำก็คือต้องใช้วิปครีมกับ
อืม
สตรอเบอรี่ครับ
ผมอยากดูการทำอะครับ
ผมไม่มีวัตถุดิบครับ แล้วก็
สตรอเบอรี่หมดเหรอครับ
ใช่ครับ
ผมขอที่หนึ่งครับไม่ใช่ของคนนั้นครับผมสั่ง
อ่ะรอรอโสดครับโสด <laughs> อาหารของคุณนี่เต็มโต๊ะเลยครับ ดูคุณดูเงินครับ คุณมีเงิน
อืม คุณเอาไปเลยครับผมจ่ายตังค่าอาหารนี่แหละ
อย่าพึ่งครับ ยังยังไม่เสร็จครับ
ไหนขอดูสตรอเบอรี่หน่อย
สตรอเบอรี่อยู่ตรงนี้ครับ
งั้นทำฟักทองชีสเค้กแทนได้ไหม
ฟักทองชีสเค้ก
ทำได้ไหมอะ
ลองดูนะว่าเผื่อเผื่อเผื่อทำได้ครับ เอาทำบนพื้นเลยเหรอ
แล้วคุณเคยทำไหมครับ
ผมก็ไม่เคยเหมือนกันครับ โอ้ยแหลกมากเลยครับ โอ้นี่ครับลืมลืมลืมนมครับลืมนม
แล้วนมไม่ต้องใช้ในชีสเค้กเหรอ
แล้วก็นมต้องใช้ในชีสเค้กเองครับ มันเอาไว้กินแกล้มกับทำ
เอาเอาทำ
เดี๋ยวเราจะลอง
ทำอย่างอื่นด้วย
เอาเป็น
แล้ว
เชอร์รี่ชีสเค้กแล้วกัน เอาอะไรกันครับเนี่ย
คุณรื้อของมาจากในตู้เย็นทำไมอะครับ วิปครีมจะทำอะไรล่ะครับ
นี่ครับ
เนี่ยนะ
เชอร์รี่ชีสเค้ก
คุณล้อเล่นใช่ไหม
ใช่ครับผมล้อเล่น
งั้นคุณรีบทำสิ
ครับครับ อันนี้เรามีเมนูแถมให้นะครับ เป็นนี่
เอาอะไรกันนะครับ
นี่ครับ
ไม่บอกสตรอเบอรี่หมดไง
เอาก็ผมทำมาก่อนไงครับ
อืม
นั้นเอาน้องน้องขอสั่งนะเอาเป็น เค้กบราวนี่ช็อกโกแลตละกันได้ครับได้ครับ
คุณต้องทำไหมครับ
ไม่ต้องครับเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำก่อน
ผมขอบราวนี่ช็อกโกแลตหนึ่งที่
มันหมดแล้วครับ
เอางั้นผมขอสั่งคุณเบิ้ลตังค์ให้เป็นสองเท่าเลย
คุณครับคุณมีตังค์อยู่
ผมกินแล้วนะ
โอเคครับกินให้อร่อยครับ
เนี่ยกินกาแฟก่อนแล้วกัน
เออ
ว่ากินนมดีกว่า นมนม
อันนี้ต้องกินคู่กันครับต้องกิน นมแล้วก็ต้องกินสตรอเบอรี่ชีสเค้กครับ
งั้นกินสตรอเบอรี่ชีสเค้กก่อนคุณเอาตังค์ไปก่อนครับ
ผมขอวางไว้ตรงนี้ครับ
ผมขี้เกียจถือแล้ว งั้นกินสตรอเบอรี่ชีสเค้กก่อน
ต้องกินคู่กับนมครับ
อืมหย่ำหย่ำอืม
เป็นไงครับเข้ากันไหมครับ
<laughs> อร่อย
อร่อยใช่ไหมครับต่อไปครับคุณจะกินอะไร
ลอง ลองเค้กนี่ดูดีกว่า
ไหนครับ
เค้กนี่ แล้วก็พาย
พายครับพาย
กับขนมนี่สองอัน แล้วผมก็ขอ
อะไรครับ
นมกล่องหนึ่ง
นมอันอันนี้นมหรืออะไรกัน คุณน่าจะกินเยอะมากเลยครับ
ผมเอาแล้วคุณแล้วตังค์ผมอยู่ไหนอะ
ตังคุณอยู่วางอยู่ครับ
เออ คุณไม่ต้องทอนก็ได้อะ
โอเค
ทิ้งไว้อย่างนั้นเลยเดี๋ยวผมซื้อใหม่ให้
อันน้องขอสั่งเป็นขนมปังยาวแล้วกันโอเคครับขนมปังยาวกี่ที่ครับสองที่สองที่โอเคได้แล้วครับ
กินคนเดียวใช่ไหม
ใช่กินคนเดียว ครับ นี่เป็นการเดิน อืมขนมปังยาว เฮ้ยขนมปังยาวในตู้เย็น ขนมปังยาวมา รู้สึกต้องใช้สองจานนะครับ นี่ครับ
งั้นกินให้เสร็จก่อนแล้วใช้จานนั่นแหละหยิบ
ยำยำยำ <laughs> โอเคต่อไปต้องสั่งอะไรต่อดี
พอแค่นี้ดีไหมอ่ะ
ไม่พอไม่พอ เป็นขนมปังอันนี้แล้วก็ อืมรู้สึกมันจะผสมกันไม่ได้ไม่เป็นไรกินแล้วกัน นะ
แล้วนี่ยังไม่กินอ่ะที่อยู่ในจาน
กินเซ่
รีบกินแล้วเราจะได้รีบไปกัน
โอเคนี่ กินแล้วนะ จะได้กินนะเอาเอายืนกินก็ได้เอา
เออแล้วที่อยู่บนจานเนาะ
ยำยำแล้วก็กินคู่กับ
แล้วในจานน้องอะ
ก็ต้องกินเซ่แล้วก็กินคู่กับกาแฟอืมอูมามิ ใช้คำเดิมนะแล้วก็ กินขนมปังอันนี้ก่อนแล้วกัน ย กินอันนี้แล้วกัน
ผมกาแฟอีกแก้ว
ก็ไปอีกแก้วแล้วครับ
เออนมนม
คุณไม่กินนมก่อนแล้วครับ
นมมันกินไม่ได้อ่ะ
คุณต้องกินนมจากตรงนี้เท่านั้นครับ
อ๋อครับโอเคครับ
อันนี้มันเป็นส่วนผสมวัตถุดิบชั้นเลิศ คุณห้ามกินครับ
เออขอกาแฟแก้วหนึ่ง
กาแฟอีกแก้วนะครับ
อืมเอ้ยเดี๋ยวขอเดี๋ยวก่อนขอไอ้นั่นอีกขอแก้วสีฟ้าได้ไหมครับ
ได้ครับกินเลยครับ โอเคครับ
เอาล่ะน้องน้ำเราไปกันได้ยัง
โอเคเป็นการจ่ายตังค์นะเดี๋ยวต้องไปกันนะ
โอเค ตังอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมขอเก็บจานก่อนครับผมต้องเก็บจานก่อน
เอาไปทิ้งก็ได้นะ
จานครับ ผมจะเอาจานไปทิ้งได้ยังไง
ก็ล้างก็จะล้างจานใหม่ทำไมล่ะครับซื้อใหม่ง่ายกว่านะครับ
ซื้อใหม่เปลืองตังค์ครับ
แต่คุณไม่ได้รวยเหรอครับ
ผมไม่ได้รวยครับผมทำคาเฟ่นี้มาสิบกว่าปีแล้วครับ
แล้วคุณรวยมาก เอาคุณเอาตังค์ไปเลย
นะครับ โอเคครับ
แล้วตังค์ผมอยู่ไหนอะ
ตังค์คุณมันผมขอเอาหมดเลยนะครับนะครับเพราะ
ครับ
ช่วงนี้ช็อตอยู่ครับ
ครับไม่ใส่เครื่องคิดเงินเหรอครับ อ้าว ไปเถอะน้องน้ำไป
ไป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 เรารีบไปกันดีกว่าไปไปไป
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อะไรอะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อะไร
อืมคุณครับ
อะไรครับ
อืมอืมยำยำ
ครับ อันนั้นเป็นของฟรีครับ
ครับผมขอนี่ด้วยอันนี้ไม่มีใครสั่งใช่ไหมครับ
ไม่มีครับเฮ้ยน้องขอบ้างเพียงก้าน้องก็อยากกินด้วย
อืม แล้วก็ขอนี่ด้วยไปแล้วครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับอาหาร
ครับ ไม่ได้การแล้ว
อืม
ยำ เนี่ยเอา
ผสมกันได้ไปเถอะ
ยังไม่พอ
ยัดครัวซองเข้าไปอีกยัดไม่หยุดเลยพอแล้วไป
ที่เหลือก็ทำการ
กิน
ใส่พาย เอาครัวซองไปสักสองสามชิ้นเอาเอาไป กิน
คุณครับเดี๋ยวผมจะแจ้งตำรวจให้จับคุณแล้วนะครับ
ไปไปเรารีบหนีกันดีกว่าเวกอะ let's go
กินให้เสร็จก่อนตำรวจจะได้ไม่มาแย่ง
ซึ่งเอา <laughs> ตำรวจแย่งเอา
อืม
อ่ะเราถือกลับบ้านดีกว่าเราจะไม่เสียดายภายหลังไป
ไป <laughs>
โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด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  subscribe ให้พวกเราด้วยสำหรับวันนี้เราต้องรีบหนีก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวโดนตำรวจจับไปเลย
กด subscribe ให้ผม บาย
ไปเลยผิดทางผิดทาง bye bye เจอกัน
<laughs> บาย